ลงเขาตาพะยาค่ะทุกคน ดูวิวบรรยากาศข้างทางนะคะ เบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศดี อากาศครึ้มๆ คือจั่งฝนตกไปแล้วนี่ล่ะ อันนี้ก็ถนนโล่งแน่ รถบ่ค่อยมี เฮาก็ลงช้าๆ ใส่เกียร์ต่ำจ้า
อะไรนี่มันเป็นอย่างนี้
เขาตาพะยาค่ะ วิวภาพบรรยากาศ โอ้ สวยงามค่ะทุกคน อากาศครึ้มๆ คือฝนสิตก ป่าเป็นตามีเห็ดเนาะ ระหว่างทางจอดรถหาเห็ด <laughs> เบิ่งจ้า กะสิมีอยู่ดอกคือเห็ดปวก เนี่ย ข้างทางเป็นตาออกขนาดเลย เห็ดพี่น้อง เห็ดข้างทางเด้อ มาหาเบิ่งเด้อพุ้นน่ะ ป่าเห็ดคักๆ ล่ะนี่